สวัสดีครับผม นายกิติชัยหอสุเหลืองครับผม
สวัสดีครับผมนายณนนท์มันทาดีครับ
สวัสดีครับผมนายสุรศักดิ์ แก้วสารพัดนึกหยุด
วัน
วันนี้นะครับผมเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องล้างลูกกลิ้งทาสีนะครับผม ครับเลย
เนี่ยตอนแรกนะครับ เอาลูกกลิ้งที่ทาสีแล้วใส่ลงไปนะครับผม แล้วก็มาเปิดเครื่องตรงนี้ครับ เพื่อหมุน
มานี่เลยมามามาดูตรงนี้เลย
มาดูตรงนี้ครับพี่ชาย พี่ชายอะไรเจียเนี่ยพี่นี่ครับนี่แล้วมันก็จะหมุนครับ หมุนไปเรื่อยๆครับนี่ครับพี่มันก็ล้างครับผม อ่ะหลังจากล้างเสร็จนะครับผมก็เริ่มมีท่อน้ำทิ้งนะครับ ต่ออย่างดีแล้วผมนี่ แล้วก็ออกนี้ครับ ถึงท่อน้ำทิ้งออกไป หลังจากล้างลูกกลิ้งทาสีนะครับผมนี่ครับสูตรที่ใช้นะครับผมก็จะมีท่อ PVC ก็มีเหล็กด้านในครับ มาดูนะครับ
เหล็กผมนะ
นี่ครับเป็นเหล็กเอ่อเหล็กเส้นนะครับผมเชื่อมติดกันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็นี่ครับผมหม้อแบตรถแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ
แบตเตอรี่
แล้วก็มีที่หนีบ
ตัวจำแบบ
แล้วก็นี่ครับ DIY มาจากเอ่อของเครื่องซักผ้าครับผมอันนี้ใช้จากร้านของเก่า
โครงจะเป็นเหล็กฉากหนา 1.5 นิ้วนะครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ